ถิ่นมะปรางหวาน ฐานธรรมะ ถ้ำพระนเรศวร ล้วนพืชพันธุ์ตระการภูผา อำเภอเนินมะปราง เดิมมีชื่อว่ามะปราง เนื่องจากที่ตั้งหมู่บ้านมีต้นมะปรางเป็นจำนวนมาก แต่เดิมอำเภอเนินมะปรางอยู่ในเขตอำเภอวังทอง ซึ่งต่อมามีประชากรหนาแน่นและมีความมั่นคงมาก จึงได้แยกตั้งเป็นเขตอำเภอเนินมะปราง และยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเนินมะปราง ปัจจุบันอำเภอเนินมะปรางอยู่ทางทิศเหนือห่างจากตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลก เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรรวม ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบหก คน มีอาณาเขตพื้นที่ทิศเหนือติดกับอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ทิศใต้ติดกับอำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร จากสภาพธรรมชาติโดยทั่วไป อำเภอเนินมะปราง มีเทือกเขาสูงและภูเขาสูงสลับซับซ้อน และเป็นภูเขาหินปูน มียอดสูงถึง สองร้อยสามสิบหก เมตร มีหน้าผาสูงชัน เว้าแหว่ง อันเกิดจากการกัดเซาะของน้ำฝน นับหลายล้านปี เกิดเป็นถ้ำต่างๆมากมาย แล้วเกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง อาทิ ถ้ำบ้านมุง ถ้ำเดือนถ้ำดาว เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล เป็นต้น